สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ ฮือต้านนิรโทษหนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณก้าวไกลแห้ว งวดเข้ามาเรื่อยๆสำหรับการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เวลานี้ อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยเตรียมจัดทำรายงานเสนอสภาผู้แทนราษฎรภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ยิ่งใกล้เข้ามาเท่าใดก็ยิ่งเห็นแรงต้านมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน โดยเฉพาะการเหมารวมให้ครอบคลุมความผิดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองจนเห็นชัดเจนว่าน่าจะผ่านยาก หากสำรวจท่าทีของแต่ละพรรคการเมือง ที่มีผลต่อการโหวตก่อนหน้านี้ หลายพรรคมีท่าทีชัดเจนที่คัดค้านอย่างเต็มที่ เช่นพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา และฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้น ขณะที่พรรคเพื่อไทยแม้ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีท่าทีชัดเจนเต็มร้อย แต่ก็พออนุมานได้เหมือนกันว่า พวกเขาก็เอนมาทางไม่เอาด้วย แต่หลังจากนายทักษิณชินวัตรที่เข้าใจว่าเป็นเจ้าของพรรค ตกเป็นจำเลยในความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ทำให้แสดงท่าทีคลุมเครือ ส่วนพรรคก้าวไกลไม่ต้องพูดถึง พวกเขาออกตัวแรงหนุนเต็มที่ เพราะทั้งสสและแกนนำเจ้าของล้วนถูกดำเนินคดี บางคนก็ถูกตัดสินจำคุกกันไปแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงบรรดาแนวร่วมทางเดียวกันอย่างพวกสามนิ้วที่รู้ชะตากรรมในบั้นปลายว่าคุกรออยู่จากการกระทำผิดซ้ำซาก พวกนี้ก็ยิ่งหวาดผวายิ่งต้องการให้กฎหมายผ่านให้ได้ที่ผ่านมากลุ่มม็อบสามนิ้ว พยายามเคลื่อนไหวพร้อมกับพวกแนวร่วม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไอลอว์กลุ่มที่เรียกว่าเป็นพวกนักสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่ม ต่างพยายามกดดันโดยยื่นหนังสือแสดงความจำนงผ่านพวกเดียวกันคือพรรคก้าวไกล แม้ว่าโดยข้อเท็จจริงหากพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจับมือกัน โอกาสที่จะผ่านสภาก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นคำถามจากสังคมส่วนใหญ่ที่ก่อนหน้านี้ เมื่อสำรวจผ่านทางช่องทางสอบถามความเห็น ที่ดำเนินการโดยฝ่ายรัฐสภาตามขั้นตอนก่อนเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชน ซึ่งผลก็ออกมาว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยด้วยเสียงท่วมท้น มันก็สะท้อนภาพชัดเจนว่าชาวบ้านมีความเห็นเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง รวมไปถึงยังรวมความเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกด้วย สำหรับความเห็นจากพรรคการเมืองเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติ นายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคมองว่า หากจะมีการเสนอให้สภาตรากฎหมายนิรโทษกรรม แก่การกระทำที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่นิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดต่อชีวิตและความผิดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงสองประเด็นแรกนั้นตนเห็นด้วย หากเป็นการกระทำที่ไม่รุนแรงถึงขั้นชีวิตแต่ควรพิจารณาในรายละเอียดอย่างรอบคอบตามหลักกฎหมายเชื่อว่าจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายได้ ส่วนการกระทำผิดที่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์พระราชินีและรัชทายาทนั้น กรรมาธิการมีเสียงแตกเห็นเป็นสามแนวทาง แนวทางแรกเห็นว่าไม่ควรนิรโทษกรรม แนวทางที่สองนิรโทษกรรมโดยไม่มีเงื่อนไขและแนวทางที่สามนิรโทษกรรมให้แบบมีมาตรการเงื่อนไขนั้น นายธนกรเห็นว่า หากจะมีการนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดที่ก้าวล่วงสถาบันตามมาตราดังกล่าว อาจเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญหมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ในหลายมาตรา เช่นมาตราหกที่ระบุชัดว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดทางหนึ่งมิได้ ซึ่งเท่ากับว่ากฎหมายที่สภาจะตราออกมาใหม่เรื่องการนิรโทษกรรมส่อไปขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียเอง พรรครวมไทยสร้างชาติได้ย้ำจุดยืนตลอดมาแล้วว่า กฎหมายนิรโทษกรรมเราคัดค้านจะต้องไม่รวมคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งหนึ่งสอง เด็ดขาด เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ใครจะดูหมิ่นก้าวล่วงไม่ได้ ซึ่งการตรากฎหมายใดออกมาก็ตามต้องพิจารณาให้รอบคอบยึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักไม่เอาพวกพ้องเป็นใหญ่ หากดันทุรังผลักดันเรื่องนี้ในสภาเชื่อว่าสสผู้แทนที่มาจากประชาชนทุกคนไม่ยอมแน่ หากกระทำความผิดก็ต้องยอมรับและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนายธนกรระบุ ส่วนพรรคภูมิใจไทย นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวทำนองเดียวกันว่า เมื่อพิจารณามาตราสองของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเป็นการบอกชัดว่าการละเมิดพระมหากษัตริย์นั้นคือการเจตนากัดเซาะบ่อนทำลายระบอบการปกครองประเทศไทยไปด้วย ดังนั้นการละเมิดพระมหากษัตริย์จึงไม่อาจทำได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางใด และไม่ต้องคำนึงถึงมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองหรือทางใดๆไม่อย่างนั้นทุกคนก็เอามูลเหตุจูงใจในทางการเมืองมาอ้างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ การนำเอาปอมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาอยู่ในกฎหมายนิรโทษจึงทำไม่ได้ เพราะความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งสองไม่เหมือนกับความผิดอาญาทั่วไป จะทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมเป็นโมฆะเพราะขัดกับรัฐธรรมนูญตามมาตราห้าค่อนข้างแน่นอน ซึ่งจะทำให้ส่วนดีของกฎหมายและเจตนาดีที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มาชุมนุมตกไปไม่ได้รับประโยชน์แทนที่จะได้ลดความขัดแย้งลงแต่จะเพิ่มความขัดแย้งเพราะนำมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปรวมด้วย สำหรับบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งสอง สิ่งที่น่าจะเหมาะสมและควรทำคือการให้เขาเข้าสู่ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำผิดต่อพระมหากษัตริย์ โดยให้เขาได้รับสิทธิการประกันตัวและหากสุดท้ายผลของคดีเป็นอย่างไรบุคคลดังกล่าวยังมีสิทธิ์ในการขอพระราชทานอภัยโทษต่อองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระองค์โดยแท้ นายคารมระบุ ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคแถลงว่า ตนได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ย้ำจุดยืนของพรรคต่อร่างพรบนิรโทษกรรมว่า พรรคมีมติคัดค้านการรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองรวมอยู่ในร่างพรบดังกล่าว เนื่องจากการกระทำดังกล่าวจะเป็นการฝ่าฝืนบรรทัดฐานคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ระบุว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นบทบัญญัติที่กำหนดการกระทำความผิดบุคคลที่หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ และเป็นกฎหมายคุ้มครองที่ไม่ให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐและเป็นสถาบันหลักของประเทศตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ ดังนั้นการให้ผู้กระทำความผิดที่ถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมแต่มาออกกฎหมายเพื่อให้นิรโทษกรรมความผิดดังกล่าวจึงเป็นการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว การที่จะเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมโดยมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองร่วมด้วย โดยมีเจตนาทางการเมืองไม่ได้ ถือเป็นการมีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมและอ่อนแอนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ผู้กระทำผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นการออกกฎหมายที่มีความร้ายแรงมากกว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำ เราจึงคัดค้านไม่เห็นด้วย และพลเอกประวิตรมีนโยบายชัดเจนที่จะปกป้องสถาบัน จึงต้องออกมาบอกให้ชัดเจนว่าพรรคพลังประชารัฐขอคัดค้านเรื่องนี้ และท่านยังกำชับว่าหากมีการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภาในวาระหนึ่งไม่ว่าจะกี่ฉบับสสพรรคพลังประชารัฐทุกคนจะลงมติไม่เห็นด้วยทุกฉบับ เพื่อให้ร่างกฎหมายที่จะมีการนิรโทษกรรมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตกไปตั้งแต่วาระหนึ่ง เมื่อเห็นท่าทีชัดเจนจากพรรคร่วมรัฐบาล รวมไปถึงพรรคฝ่ายค้านบางพรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ทำให้มองเห็นแนวโน้มข้างหน้าว่าน่าจะผ่านยาก แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะพยายามท่าทีคลุมเครือจะพยายามอ้างเหตุผลต่างๆนานาเช่น ให้รับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายก่อน แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันและคำถามจากสังคม มีเจตนากับสถาบันอย่างไร หรือว่ามีเจตนาช่วยเหลือนายทักษิณชินวัตรให้พ้นผิดหรือไม่ขณะเดียวกันหากมองกันแบบรวบรัดมันก็ยิ่งทำให้การที่นายทักษิณโดนคดีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กลายเป็นว่า ทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ผ่านยากขึ้นไปอีกเพราะถูกมองว่ามีเจตนาช่วยเขาให้พ้นผิดเหมือนกับแหวกหญ้าให้ตื่นทำให้คนอื่นพลอยซวยไปด้วยอะไรทำนองนี้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ